ทำไมเป็นทุกอย่างแต่เชิญไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะลูกเก่งทุกอย่าง
เดินไม่เป็นอ่ะ
โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ลูกเอ้ย
ไม่ได้อยากเห็นนะเห็นพี่หว่า
คิดถึงกูเหรอ คิดถึงกูแน่
พี่หว่าล่ะ เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนู หมาเนี่ยลูก
Low battery, please charge.
ไหวไหม
หาว่าง
ไหวไหม
ลูกกวนเขาว่าเปล่า
กูว่าลูกมึงไม่ไหวว่ะ
ทำไม
ง่วงไง
เอาผ้าปกหัวมาหน่อยเอาผ้าปกหัวมาหน่อยสิมันเดี๋ยวไอ้นี่มันเข้า
เปิดให้ดูเฉยๆแรกครอบมุ้งครอบอะไรไว้ไง
อ๋อ เฮ้ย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  นัว
แม่ที่แท้จริงเธอโทรมาแล้วยี่หวาเธอตื่นไหม เนี่ยกูว่าจะซื้อกิฟติดให้ลูกอะนุ่นตรงผมลูกเนี่ย
และยาวยาวเป็นขย่อมอะไรนั่นน่ะ
ว่าจะติดกิฟให้ลูกอยู่
โอ้ยหลับอีกแล้วเฮ้ยมันขี้เศร้าแล้วนั่นน่ะลูก
โอ้ยโอ้ยไหวไหมโอ้ยโอ้ยไหวไหม
ไม่ไหวว่ะ ระวังแมงนะระวังแมงนะ
หวาน ก็ยิ้มหวานสิ รำคาญแม่แน่
นั่นนั่น
ได้ส่งมาเลยกิฟเนี่ยติดกิฟข้างนี้ พอดี
ฝันฝันฝันแล้วหาทำเดี๋ยวมันก็ยาวผมอ่ะ
อันนั้น อันนั้นนั่นนั่นนั่นอ่ะยิ้มหวานให้แม่นุ่นเลย แม่ขายของหมดยัง
ว่าหมดแล้ว
โหแม่ก็แจ่มแจ่มเกินเนาะ
หมดแล้วของหมดแล้วไม่มีอะไรให้ขายแล้วเนี่ย
โตขึ้นหนูใช้อะไรได้บ้างอะแม่
หาตังค์ไม่ ฮะ
โตขึ้นหนูใช้อะไรได้บ้าง
เธอจะมาใช้อะไรล่ะเขาเป็นซีอีโอ
โอ้โหเป็นซีอีโอด้วย
เขาเป็นซีอีโอ เขาเป็นประธานนะ ใช่ไหมลูก เขาเป็นประธานเหนือเด้บริษัทเหนือเด้แล้วเขาจะไปใช้อะไรแล้ว ฝัน มึงเป็นอะไรของมึงวะ
ดึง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  อะไร
เอ้ยสิเอามามั่งดิ
หวา
ใส่รองเท้านอนตื่นตื่น
<laughs> ดูขาวอ่ะ อุ้ย อุ้ยตาเอ๋
หวาย หวายตื่นไหมเนี่ยลูก
อุ้ยอุ้ยลง
มาตื่นนะเปล่า
หงุดหงิดเหรอหงุดหงิดเหรอ
มันขี้วี
หงุดหงิดเหรอ
นะ
วาย อ่า
มันขี้วีนเหมือนใครวะ เออโอ้
เหมือนใครล่ะเวลานอนน่ะ วันนี้ได้ยินเสียงโวยวายยายเรียกยายอ้าย
เหรอ
ดังมาถึงบนบ้านเลย
โอ้โหมันเหมือนใครเนี่ยลูก ทำไม
ยายลุกไปไหนไม่ได้เลย
มันจะเบื่อแม่มากมากเลยนะเนี่ยมันวีนนี่ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ไหวไหมลูกไม่ไหวอย่าฝืนนอนไหมนอนต่อไหมโอ้ยไหวไหมสวัสดีค่ะเออสวัสดีค่ะ จ้าเอาดัดมือดัดมือดัดมือ
ยี่หวา
ตื่นยัง
อ๋อ
โอ้ย ตื่นไหมจ๊ะ โอ้ยโอ้ยสวัสดีค่ะ
เอามุ้งปิดให้มันทีเดี๋ยวแมงเข้า
โอ้ย ไม่มีแมง
แน่แน่แน่
เรื่องจบ เรื่องจบแล้วนี่ <laughs> เรื่องจบเมื่อมีนม
หลับต่อ
โอ้ยไม่ไหวโอ้ย โอ้ยไม่ไหวว่ะ โอ้ย เอาไหมเอาไหมเอา โอ้โหไม่ไหวว่ะเฮ้ยโอ้ย เอาไหมเนี่ยโอ้ย
ยี่หวา
โอ้ย
ยี่หวา
ตื่นไหมจ๊ะ
โอ้ย
ตื่นไหมจ๊ะ
ทำโอ้ยทำมาทำ
วิ หัวตามันใครน่ะ อุ้ยตาเหมือนใคร
หนอ หวาย หวา
คุณจ้า
ย
ได้เจอยางดอกทานตะวันน่ะ
เห็นแล้วได้รูปแล้วบันทึกแล้ว
ตะวันนี่สวย
บันทึกรูปเรียบร้อย ไม่ได้จำไม่ได้
ตาเอ ตาเอ
ตาโต
โอ
ตามให้ญ่
ใครทำ
ฟันอยู่ประมาณ
อนมปะ อนมไหมอามัมเบิด เรียบร้อยเรื่องจบ เรื่องจบ
ตากลมบล็อกเลยใช่
หนูจะกินหรือหนูจะให้อุ้ม ฮะ
โตมาก
จะกินหรือจะให้แม่อุ้ม มันรักโส เอาไงลูก นอนหูแน่ หรืออะไร
หูมึงอะพูดข้ามหูมันอะ
เอา
อยาก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้ว้น
โอ ย
อ้วนดูขาอ้วนเลยนะลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาม
11ไม่แน่เดี๋ยวไปหา
เออ
นั่นเด็ก
ยี่หว่าถือขวดนมเองสิลูก
แม่มโทรมา
เออ
นุ่น
จับขวดนมสิลูกอ้าว เลี้ยงตัวเอง
โอ้ยทำโอ้ยทำโอ้ยทำ
เป็นเรื่องทอง
นมจะหมดแล้วลุกขึ้นไปชงเดี๋ยวนี้
เอามึงบ้าหรือไงเนี่ย พูดทำ ไม่ไหน
ให้ลูกเลี้ยง
พี่หวา พี่หวา เด็กหญิงนิพาชนก โอ้โหโอ้โห มันคิดถึงแม่ไหมอ่ะ
โอ้ย
ไอเอิร์ธ
โอ้โห
หลอกหลอนกูแล้ว เนี่ย พี่หวา พี่หวา
ผมยาวเร็วสิลูกแม่พาไปโกกผม
พอแล้วเอาออก
ละ ยิ้มยัง อะไรอะไรอะไร
แทบจะไม่เห็นแต่ตาดำเยอะค่ะ
เออ
อยากง่วงง่วง
คิดถึงก็คิดถึงนะอยากคุยก็อยากคุยอยากนอนก็อยากนอนโอ้ย
ไหนอะลูก ไป11แม่ไปหานะ11เจอกันนะอยู่เช้า โอ้
ไหนใส่หมวกโชว์แม่นุ่นดิ
โอ้
แม่ใส่หมวกให้
เออ
นี่คือหมวกสุดฉวย โอ้โห
หลานเล่นยังมีได้ไหม โอ้โห ดูดูทำนะเนี่ย เอ้
เออมาใส่หมวกแล้วดูเป็นสาวน้อยเลย
ย โอ้โห ดูหัวหนาไปเลย
อุ้ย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 
โอ้ร้อง
อุ้ยอุ้ย
จ้าเอกันจ้าเอกันจ้าเอไม่รู้ว่าจ้าเอ
เออ ทำไม
ตาเอ๋ ว้า
เออ
เอาอะไรดูอะไรจ๊ะสวัสดีค่ะ โอ้ย
แล้ว
โอ้ย เออเบบโชว์ดิเบบโชว์ดิ
เออทำไมล่ะลูก
ฉัน
วะ
เนี่ย ดูคางดิ คางมีสองอันอะอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง
มีรักยิ้มสองข้างด้วยนะเว้ย
โอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้อ่ะมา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 
อะ
โอ้ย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 
อ่ะ อืม
โอ้ยโอ้ย
เรื่องจบ เรื่องจบ
ไม่ชอบเหรอ ลุงไม่ชอบเหรอลุงไม่ชอบเสียงดังเหรอลูก ฮะ โกงยายป้อม โกงยายป้อมแล้วโกงแต่ยายป้อมได้คนเดียวเลยนั่นน่ะ เนอะ
<laughs>
มีค้างด้วยนี่ เข้าคอร์สนวดค้างตอนอาบน้ำทุกวันเลย
นี่ ยายเขาเข้าคอร์สนวดหน้าหลานทุกวัน
ทำไมอ่ะ
นวดคางเลยนะ
นวดคางหลานจะได้มีคางมาล่ะเขากลัวหน้าสั้นเหมือนหมาเหมือนกู
นั่นเลย ฝันหน้าสั้นอ่ะ
เออ
ดูไม่ได้เหมือนหมาเลยหน้าเหมือนหมาเลยฝันอ่ะ
เขาไม่นวดให้กูเลยมั้งเขานวดในตลาดมั้ง
มึงมันนวดไม่ได้แล้ว ตอนที่มึงออกกับมึงพูดประมาทเยอะไง
ให้แต่ดีๆ จมูกก็ไม่ให้กูให้กูมีมาแค่หายใจ
นี่แน่นี่แน่ หนูต้องสวยเหมือนแม่นุ่นเว้ยนี่นี่ น่ะน่ะ
โอ้ถ้าหน้าเหมือนในฝันเนี่ยเหมือนหมาเลยละ
นายโยงเจ้า
นะดีดูมันหน้าเหมือนแม่เนี่ย
เนี่ยหน้าเหมือนแม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยค้างเนี่ย
ข้าง
แม่สวยลูกก็ต้องสวยเว้ย
โอ้ยยิ้มยิ้ม
อุ้ย
โอ้ยยิ้มยา อะตะเอ๋ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานยังคะ โอ้ เออยิ้มหวานยัง จ๋า
ยี่หวาน
อะเอ๋ เจอกันแล้วยี่หวาจ๋า คุยกับแม่
ดูหน้า
คุยกับแม่
ทุกคนดูหน้า
อุ้ยอย่างเก่งแล้วตอนเช้าอ่ะ
โอ้
อู้ยทำปาก
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ลูกกระตาดำเยอะทุกคน
เอาไปให้เอนางเลี้ยงเถอะ
นะ
โอ้ตายเลยนางขยับไปไหนไม่ได้เลยแหละ
เอาไหม อืม
นี่แน
ยายนาง่บอกว่ามึงไปออกรถใหม่ไปส่วนยี่หวา บอกกูมีอะไรบอกกูต้องการอะไรบอกกูมึงไม่ต้องยุ่ง ไล่กูไปออกรถใหม่ส่วนยี่หวาแต่กูรับผิดชอบเองนี่
โอ้ยายนางก็ spoil หลานน่าดู spoil หลานน่าดูเลย
นางอยู่ไหนอ่ะ
เอ๋เอ๋ ตาเอ๋ โอ้โหฉาบน้อยน้อยอุ้ย ยิ้มหวานยังคะ เอ้ยยิ้มหวานยัง
เออทำหน้า
เอ้ ยดูทำงานเด้อ
เออ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหว
หลับ
ไม่ไหวเหรอ ไม่ไหวเหรอคะ ไม่ไหวเนี่ย เอ๊ะ อ้าว
ไม่ไหวแล้วนิ่งแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะหลับเลยลูกอ่ะ
เฮ้ยหลับในแล้วน่ะ
ไหวไหม หลับในหรือเปล่าลูก
ไอ้แกร้องเพลงไหล
ไหวไหม ไหวไหมลูก
ไหวเปล่า
เอ๊ะ เอ๊
กลัวไม่ไหว
ะ ไม่ไหว
กลัวไม่ไหววะ <laughs> ไม่น่าไหว โอ้ย จะหลับเหรอทำหน้า
จะหลับแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฝืน
ไอ้ต้อยหน่อย
โอ
แล้วตัดชุดแขกเลยลูกโอ้
้
ไหวแล้ว
โอ้ไม่ไหวจริงแหละ ไม่ไหวอย่าฝืนนะลูกนะ เออไม่ไหวอย่าฝืนลูก เอ๊ะจ้ะลูกเอ๊ะจ้ะ กำลังสู้กับหนังตาตัวเองอยู่
พี่หวานเราไปทำแบบนั้นด่ะ
ไม่ไหว คากิ
เนี่ยดูขาเนี่ย
คากิ
เป็นมัดมัดเลยดูอะ
คากิ
เออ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 
ให้มันนอนฟ้าขวาง
เออ
เลิก เอา11เจอกัน
บอกรักกูดิ กดออกเป็นไหมล่ะ
ทำไมนะ
กดออกไม่เป็นไง
นะเออ
จะเลิกด่ากันแล้วไม่ได้ กดออกดิ
กูก็ไม่เป็น
เก่งมากทุกอย่างแค่กดออกไลฟ์สดออกไม่ได้
ตรงไหน